สวัสดีครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่คือของอ่าที่ส่งมานะ ยังไม่ได้แกะเลย เขาส่งมาให้เรารีวิวอะไรหนึ่ง แต่เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามันเป็นยังไงนะครับ power bank ตัวนี้นะครับ ที่เขาส่งมาให้ รีวิวก็คือมันมีข้อดี หลายอย่างนะครับที่เรา นะครับ นะครับ เป็นของ Remax นะครับ หมื่นห้าพัน แอมป์ นะครับ นี่นะครับ นี่คือแพ็กเกจ นี่คือข้อมูลข้างๆนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับมันจะตอบโจทย์หลายอย่างมากสำหรับคนที่ ใช้ iPhone หรือคนที่ใช้ Android เนี่ยจะรู้ปัญหาดีเลยนะครับ คนที่ใช้ power bank ก็จะรู้ปัญหาดีเหมือนกัน อย่างเช่นนะครับ เรามี power bank ใช่ปะ เราก็จะมีตัวสาย เราก็ต้องพกตัวสายติดกับ power bank ไปด้วยนะครับ บางทีก็มีสายบ้าง บางทีก็ไม่ได้พกสายไป มีแต่ power bank ก็ใช้ไม่ได้ใช่ไหม ตัวนี้ก็ตอบโจทย์ตรงที่มีสายติดไปเลย อ่า ทั้ง iPhone มีทั้งสายของ iPhone ด้วยนะครับ แล้วทีนี้เวลาชาร์จ power bank เนี่ย ปัญหาก็คือมันจะต้องเสียบสายชาร์จ กับ นะครับ กับตัวของอะแดปเตอร์ใช่ไหม แต่ว่าตัวนี้นะครับ Remax ตัวนี้นะครับ ตัวใหม่หมื่น ความจุ หมื่นห้าพัน นะครับ มีปลั๊กที่เสียบ เป็นตัวปลั๊กที่เสียบไฟบ้านชาร์จกับไฟบ้านได้เลย ซึ่งมัน work มากนะครับ แล้วในกรณีที่นะครับ คนที่ไม่มั่นใจกับสายชาร์จของตัว power bank ก็สามารถเอาตัวสายชาร์จของ iPhone นะครับ หรือ Android เนี่ย มาเสียบชาร์จที่นี่ได้เลย ซึ่งตัวรูชาร์จเนี่ยนะครับ เป็นรูชาร์จที่ ใช้ได้ทั้ง ตัว iPhone รุ่นใหม่และตัว iPhone รุ่น เก่านะครับ มีแบบ ยู เอส บี กับเป็นตัวสาย เป็นตัวสายแบบใหม่ เดี๋ยวเรามาแกะให้ดูเลยดีกว่า จะได้เห็นกันเลยนะครับ อย่างดีนะครับ ตัวนี้ถ้าใครสนใจก็ไปสั่ง เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์สั่งไว้ให้ ใต้ คลิปนี้นะครับ จะมีสองสีนะ เป็นตัวสีขาวกับสีดำนะครับ สวยมากเลย อยากให้ อยากให้ทุกคนได้เห็นสีจริง เดี๋ยวดูนี้ก่อน นะครับ ในนี้ก็จะมีตัวใบรับรอง ใบ คิว ซี มาให้นะครับ นะครับ แล้วก็มีตัวเป็นอะไรล่ะ ตัวใบ อธิบายการใช้งานต่างๆในนี้ให้มาด้วยนะครับ ใบ คิว ซี เสร็จแล้ว อ่า นี่ช่างมัน มาดูอันนี้ดีกว่า พระเอกหลักของเรา ก็จะเป็นตัว power bank นะครับ อยากให้เห็นสีนะครับ สี สวยมากนะครับ นะครับ จะเป็นสีขาว ด้านนะครับ แต่ว่าเนียนสวยนะครับ Remax นี่นะครับ นี่นะครับที่บอกไป อ่า ตัว รูชาร์จนะครับ ถ้าเป็นสายของ iPhone ตัวใหม่นะครับ ตัวสายชาร์จนะครับ จะต้อง เป็นตัวนี้นะครับ เสียบกับตัวนี้ได้เลย ถ้าเป็นตัวเก่าก็เสียบกับตัวนี้ได้นะครับ ดังนั้นจะแก้ปัญหาของ อ่า power bank นะครับ ของเราได้เลยที่แบบซื้อมาแล้วไม่มีตัวสายที่จะเสียบ คนที่ซื้อ iPhone มารุ่นใหม่เนี่ยจะเข้าใจดีเลย นะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ชาร์จแบต แต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนว่าเขามีแบตมาให้เท่าไหร่ มีแบตมาให้หกสิบนะครับ อ่า ตัวนี้มีตัวเลขแสดงนะครับ เวลาแบตหมดทำไง เวลาแบตหมด นี่ครับ อ่ะ ใช้กับไฟบ้านได้เลย ไม่ต้องคอยพก ครับ เราก็เสียบนะครับ แล้วก็ชาร์จได้เลย ไม่ต้องคอยพกตัวอะแดปเตอร์กับสายชาร์จ power bank ไปอีกนะครับ พกพาง่ายนะครับ พกพาสะดวกนะครับ แล้วก็นะครับ ทีนี้เราก็มาถึงไฮไลท์ก็คือ หัวชาร์จนะครับ จะมี Type C นะครับ กับสายชาร์จ อันนี้สายชาร์จจะเป็น Android นะครับ สายชาร์จก็ยาวพอสมควรนะครับ นี่นะครับ รายละเอียดสินค้าก็เข้าไปดูในเพจนะฮะเขาจะมีรายละเอียดอยู่ว่าสายยาวเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็น สายของ iPhone นะครับ อ่า เราก็เสียบชาร์จได้เลย โดยที่เราไม่ต้องไปพกสาย สายมันจะแนบติดอย่างนี้ไปเลย ไม่ต้องไปพกสายนะครับ นี่ นะครับ มีรายละเอียดนะครับ มีหมายเลข มีต่างๆ รับรองชัดเจน แล้วก็ทีนี้ นะครับ ตรงนี้มีห้อย ห้อยตุ้งติ้งนะครับ ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะ ผมเรียกว่าตุ้งติ้ง แล้วก็ตรงนี้เป็น นะครับ อ่า เป็นแท่นวาง อ่า แท่นวางโทรศัพท์นะครับ เอาโทรศัพท์วางได้ นะครับ วางโทรศัพท์แล้วก็เสียบชาร์จ อ่า ครบเครื่องสุดๆ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นรีวิวนะครับ power bank Remax นะครับ มารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะครับ เดี๋ยว ผมจะใส่ ร้านค้านะครับ ที่เขาส่งมาให้รีวิวให้ในใต้คลิปนี้เลย ข้างใต้นี้เลยนะครับ ใครใครสนใจก็ไปสั่งซื้อได้นะครับ ดีมากมีสองสีสีดำ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะสั่งสีดำมารีวิวให้ โอเคครับ ขอบคุณมากเลยครับ